ชมดูบ้านเรากันหน่อยค่ะพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะที่ประกาศคณะกรรมการวัตถุอันตรายจะมีมติกำหนดให้พาราควอตและคลอไพริฟอสเป็นสารอันตรายห้ามใช้นะคะวันนี้ทีมข่าวสำนักข่าวไทยเราไปตรวจสอบความเห็นของเกษตรกรแล้วก็ผู้ค้า ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะคือเข้าใจว่าข่าวนี้คงมาสักระยะหนึ่งแล้วบรรดาเกษตรกรแล้วก็ผู้ค้าเขาเตรียมตัวกันมาค่อนข้างดีแล้วล่ะนะคะทำให้ส่วนใหญ่บอกว่าถ้าไม่ได้ใช้2สารนี้เนี่ยก็จะไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดเพราะว่าเขาเตรียมตัวทางเลือกอื่นเอาไว้พร้อมแล้วตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดหนองบัวลำพูกันก่อนนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยมีการใช้สารกำจัดศัตรูพืชชนิดพาราควอตสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศมีเกษตรกรป่วยเป็นโรคเนื้อเปื่อยเนื้อเน่าเยอะเลยนะคะพบว่าตั้งแต่มีข่าวเกษตรกรเจ็บป่วยจากการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเนี่ยทำให้ชาวบ้านตื่นตัวเห็นด้วยกับการห้ามใช้สารพาราควอตค่ะนางสุจิตราสัมมุถีนะคะซึ่งเป็นเกษตรกรชาวตำบลบ้านพร้าวยืนยันนะคะว่าเธอไม่ได้รับผลกระทบจากการเลิกใช้พาราควอตเพราะว่าสามารถใช้สารเคมีอย่างอื่นแทนได้แล้วก็ยังเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะที่จะได้ห่างไกลสารเคมีที่มีพิษทำลายร่างกายค่ะ
บ่มีล่ะจ้ะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าเราได้ใช้สารอันนี้มันก็สิเป็นอันตรายต่อ สุขภาพของเราล่ะจ้ะ
ครับแต่ว่าคันเว้าง่ายว่า
แต่ว่า
มีใช้ตัวอื่นก็ได้บ่คันมีจั่งใดครับ
มีอยู่บ่ฮึ ใช้สารพวกธรรมชาติบ่จ้ะ หรือจั่งใด
ครับพวกอินทรีย์พวกหยังนี่เนาะ
จ้า
ก็ถือว่าได้รับผลกระทบบ่ครับคันรัฐบาลยกเลิก
ก็บ่จ้ะ บ่
บ่กระทบเนาะ
เพราะว่าเราสิมีสาร ตัวอื่นมาช่วย พวกสารเคมีอิหยังนี่บ่จ้า หรือจั่งใด
ครับก็สิมามีใช้ตัวอื่นมาทดแทนจั่งซี้ติ
จ้า
อืม
พวก ธรรมชาติที่เพิ่น
ปุ๋ยอินทรีย์จั่งซี้บ่
จ้า
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะคุณผู้ชมคะคือคุณเฉลิมศักดิ์นะคะเป็นเจ้าของร้านอุปกรณ์การเกษตรนะคะบอกว่าร้านของเขาเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบค่ะเพราะว่าเตรียมการรองรับมาตั้งแต่มีข่าวว่าเตรียมเลิกใช้สารเคมีตั้งแต่กลางปีที่แล้วและตอนนี้ก็ไม่มีสารนี้เหลือค้างสต็อกแล้วค่ะ
เรื่องนี้ทางร้านทราบมาตั้งแต่ ปลายกลางปีที่แล้วแล้วครับ ก็เลยได้ยกเลิกการขายแต่ ทางฝั่งของคนอื่นผมไม่ทราบผลกระทบนะครับ แต่สำหรับร้านผมเองผม คิดว่าไม่มีผลกระทบอะไรเลยครับ
ครับแล้วได้สต็อกของเหลือไว้เยอะไหมครับที่ร้าน
ทางร้านได้งดขายมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วครับ
อ๋อตั้งแต่มีนโยบายมาใช่ไหมครับ
ครับตั้งแต่ทราบนโยบายเราแล้วทางร้านก็งดการขายมาแล้วครับจึงได้ไม่มีสต็อกเลยครับ
เรียกว่าก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะตามกฎเกณฑ์ที่ปรากฏขึ้นมานะคุณผู้ชมทีมข่าวสำนักข่าวไทยเราตรวจสอบต่อนะคะว่าก่อนหน้านี้ในงานวิจัยท้องถิ่นของจังหวัดหนองบัวลำพูเขาได้เผยแพร่ข้อมูลวิจัยค่ะว่าเกษตรกรเนี่ยมีการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเกินกว่าที่กำหนด 4-8 เท่าด้วยกันนะคะแล้วก็คาดการณ์ด้วยว่าทั้งจังหวัดเนี่ยจะมีการใช้สารพาราควอตสูงกว่า 800,000 ลิตรต่อปีเลยทีเดียวนะคะ